สวัสดีค่ะ ไก่ค่ะ จากฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะคะ วันนี้ไก่ก็จะพาเพื่อนๆมาชมเจ้ารถหล่อๆคันนี้เลยค่ะ คันนี้จะเป็นสีเทาดำนะคะ ในรุ่นกระบะ DBL ก็คือ Wildtrak นะคะ ตัวนี้จะเป็น 4x4 ค่ะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,314,000 บาทนะคะ เรามาดูกันว่าไก่แต่งอะไรให้กับเจ้ารถคันนี้บ้างนะคะ เมื่อมองมาทางด้านหน้าเลยค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นสกู๊ปนะคะ สกู๊ปจะเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ แบบใหญ่แบบเต็มบาน เป็นแบบ two-tone นะคะ ก็คือสีดำด้านตัดกับสีเทาดำนั่นเองค่ะ เป็นสกู๊ปรูปทรงม้านะคะ พร้อมกับอักษรข้างหน้าเลยค่ะ ก็จะเป็นอักษรฟอนต์ฟอร์ด FORD ชุด V6 ของเรานั่นเอง ตัวนี้ก็คือเป็นสีดำด้านตัดกับตัวสีเทารถมาพร้อมกับไฟ 3 ดวงด้านหน้า และกันชนหน้านะคะ กันชนหน้าของเราจะเป็นกันชนเหล็กนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น ยี่ห้อของ Armando ตัวนี้มาพร้อมกับห่วงแดงนะคะ ตัวนี้ก็คือสามารถใช้งานจริงแล้วลากจูงได้จริง มาพร้อมกับไฟตัดหมอกเป็นไฟ double light นะคะ ตัวนี้ก็คือมาครบเซตเลย มาพร้อมกับการแรงสีแดงทางด้านใต้ท้องรถเลยนะคะ พร้อมกับคิ้วล้อนะคะ คิ้วล้อของเราก็จะเป็นขนาด 6 นิ้วแบบฟันเฟืองค่ะ พร้อมกับยกนะคะ คันนี้ไก่ยกให้ถึง 2 นิ้วเลยนะคะ มาพร้อมกับปีกนกปรับองศาป้องกันการกินหน้ายางนะคะ ตัวนี้เราเสริมให้เรียบร้อยเลย พร้อมกับซีรีส์ยางนะคะ ยางของเราก็จะเป็นยางขนาดที่ 35 นะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบ oversize big size เลยค่ะ ตัวนี้ก็คือออฟเซ็ตลบที่ 44 เลยนะคะ ลูกค้าอยากได้แวมแม็กของแวมไพร์นั่นเองลูกค้าอยากได้เราก็จัดให้เลย มาพร้อมกับครอบนะคะครอบ ตัวนี้ก็คือ ทางด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นบันไดนะคะ บันไดข้างก็จะเป็นของ โรนินนะคะ ตัวนี้ก็คือมาพร้อมกับ เหล็กนะคะทนแล้วก็หนามาก ลูกค้าอยากได้เป็นกันชนเป็นบันไดเหล็กเราก็จัดให้เลย rack หลังคาเราก็มีมานะคะ rack หลังคาก็เป็นของ Armando เหมือนกันค่ะ ตัวนี้ก็คือ เป็น rack หลังคาใช้งานได้จริงนะคะของ Armando มาพร้อมกับ roll bar นะคะ roll bar ทางด้านหลังก็จะโอบกระชับมาจนถึงขอบกระบะเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นของ Armando จะเป็นไฟเบรกดวงที่3นะคะ ก็คือมาพร้อมกับไฟเบรกเรียบร้อยเลยนะคะ งานดีมากของ Armando สวยมาก มาพร้อมกับ กันชนท้ายนะคะ กันชนท้ายก็เป็นของ Armando เหมือนกัน ตัวนี้ก็คือเป็นกันชนท้ายเหล็ก พร้อมกับห่วงแดงนะคะ ตัวนี้ หนาถึง 16 มิล ห่วงแดงของเราก็คือใช้งานได้จริงลากจูงได้จริงนะคะ พร้อมกับไฟส่องป้ายทะเบียนมาให้เรียบร้อยเลย พร้อมกับตัวสำหรับไว้ลากจูงนะคะ ตัวนี้ก็คือสามารถใส่ปากนกแก้วได้ ลากเรือได้ ก็คือลูกค้า request มาเราก็จัดให้เรียบร้อยเลยนะคะครอบตัวนี้ไฟท้ายของเราก็เป็นของ Wildtrak มาแบบสมบูรณ์เลยค่ะ มาพร้อมกับโช้คนะคะ ตัวนี้เราใส่โช้คให้ปรับ monotube เป็นโช้คที่ปรับอิสระเลย ตัวนี้ก็คือลูกค้า request มาเราก็เสริมให้เพื่อเพิ่มความนุ่มนวลให้กับรถนะคะ ในการขับขี่ เรามาดูด้านในกันบ้างนะคะ ด้านในก็จะเป็น เอกลักษณ์ของ Wildtrak เลยก็คือเบาะหนังนะคะ เดินด้ายด้วยตะเข็บสีส้ม มาพร้อมกับเบาะก็คือสามารถเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ ปรับได้ถึง 8 ทิศทางนั่นเอง เป็นปุ่ม Push Start นะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัยไฟฟ้า แล้วก็จอนะคะ จอของเราก็จะเป็น Sync 4A นะคะ เชื่อม Android Auto และ Apple CarPlay พร้อมกับ Ford Pass สั่งสตาร์ทรถ แล้วก็มาพร้อมกับเกียร์นะคะของเรา เกียร์ของเราก็จะเป็นอัตโนมัติ 10 speed นะคะ ตัวนี้ให้พละกำลังสูงสุด 210 แรงม้า พร้อมกับ Wireless Charger และปุ่มปรับโหมด 4 Wheel นะคะ ตัวนี้ก็คือมาเพียบพร้อมหมดเลย ในรุ่นของ Wildtrak สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากได้รถพร้อมใช้งานทักไก่มาที่ฟอร์ดไก่พระนครนะคะ หรือจะโทรมาที่เบอร์ 064-5411745 วันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ไก่ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ